สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่1นะครับเมื่อวานในไลฟ์เนี่ยคำใบ้มาเพียบเต็มไปหมดนะแต่เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมีคำใบ้ที่ค่อนข้างจะพิเศษเอาบอกเลยนะครับว่าคำใบ้นี้นะครับมาจากลุงยุทธนะครับลุงยุทธเอาคำใบ้พิเศษตรงนี้นะครับมาให้ผมนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะทำให้ได้รู้หรือเปล่าว่าตัวใหม่นะครับโคโรเรนเจอร์ประจำเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งนะมาวันอังคารที่26 กันยานี้แล้วครับมาไวครับแล้วก็ไปจบนู่นเลยไปเดือนตุลานะยาวๆกันเลยทีเดียวครับ นะครับซึ่งนะครับเข้าเกมมาวันนี้นะตู้มืดเก่ามาแล้วคลิปเมื่อเช้าเปิดกาชาไปแล้วนะลองไปดูกันครับว่าจะเปิดไหมหรือไม่เปิดดีอะไรยังไงก็ได้นะครับ ก่อนอื่นครับขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับตู้กาชานะเผื่อใครเปิดกาชาไปแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่พออยากจะเปิดอีกอยากได้ปูมีกบม่วงครบ20 ตัวแล้วนะครับแล้วโคโรโบจอจะมาเห็นราคาแบบน่าโดนนะผมแนะนำครับรีบเติมเลยโดยเฉพาะแพ็คต่างๆนะรีบไปเติมร้านลุงนะครับร้านลุงนะครับตอนนี้ลุงแจ้งมาว่า Android น่าจะไม่ได้รับเติมอีกแล้วไม่รู้จะไม่ได้เติมเมื่อไหร่เรียกได้ว่า Android อาจจะทำราคาถูกไม่ได้แล้วตอนนี้คือร้านลุงครับ iOS เท่านั้นสาย iOS สบายใจเลยครับ Ruby เติมรัวๆนะ Ruby เติมเยอะลดเยอะครับซื้อแพ็คต่างๆจัดได้เลยนะส่วน Android ที่ยังอยากจะเติมถูกนะครับร้านลุงเนี่ยรับบริการพิเศษนะแต่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะครับถ้าสมมุติจะซื้อแพ็ค Ranger แพ็คเกียร์นะครับอันนี้กดรับเองได้หมดเลยจะมีแค่ Ruby ฝากลุงกดรับได้หรือถ้าต้องการเปิด Ranger เปิดเกียร์เติม Ruby ล้วนๆก็เติมเยอะลดเยอะนะเพราะว่าต้องเติมด้วย iOS นะครับก็ฝากลุงเปิดกาชาได้เลยฉะนั้นเนี่ยร้านลุงรับบริการพิเศษตรงนี้ใครที่เป็น Android เนี่ยไปจ่อรอที่ร้านลุงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ยิ่งตอนนี้นะข่าวโคลาโบด้วยนะต้องไปติดตามลุงกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับใครอยากเติมนะไปตามลิงก์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็บริการพิเศษรับกดรับ Ruby รับเปิดกาชาเนี่ยต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะครับรีบไปจัดกันได้เลยนะครับ มาครับคือช่วงนี้โอ้โหคึกคักแบบโคตรคึกคักสุดๆผมค่อนข้างจะชอบนะในภาวะแบบนี้ครับที่ผู้เล่นนะครับอย่างเมื่อวานในไลฟ์เนี่ยก็โอ้โห 2,000 กว่าเรียกได้ว่าประหลอดแตกกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามันเป็น2โคโรโบสุดท้ายของปีนี้แล้วหลายคนก็เลยรอคอยว่าเฮ้ยเรื่องเก่าที่จะกลับมาใหม่ซึ่งเรื่องเก่านะครับลุงเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยข้อมูลนี้ผมคุยกับทีมงานมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเขาก็บอกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเอากลับมาทำใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครใหม่ๆไปเลยอย่างเช่นยาฉายฮิเมะอย่างเงี้ยก็เป็นใหม่ไปเลยนะครับอย่าง มีแค่แบบ Attack on Titan นะครับที่อาจจะแบบเอามาปัดฝุ่นทำใหม่อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็เป็นซีซั่นใหม่เป็นเนื้อเรื่องใหม่เนื้อหาใหม่ทางญี่ปุ่นเขาเลยมองว่าทุกอย่างจะเป็นของใหม่หมดคราวนี้ก็ไม่รู้แล้วพูดยากแล้วครับว่าสรุปเนี่ยโคลาโบที่จะมาเนี่ยวันที่ 26 กันยาก็คือรอบเดือนตุลาคมนะครับก็เลยไม่สามารถจะให้คำนิยามได้ว่ามันเป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่อันนี้คือต้องไปคุยกันหลังไมค์นะครับซึ่งผมยังไม่ฟันธงนะต้องบอกก่อนครับว่าณตอนนี้ไม่มีใครได้รับการเฉลยนะครับจะมีแค่ข้อมูลอยู่ในมืออยู่ที่ว่าจะมีมากมีน้อยแค่ไหนแล้วก็ใกล้จะแกะไปถึงโคลาโบที่แท้จริงได้มากที่สุดมีแค่นี้เต็มที่ก็90 90กว่าเปอร์เซ็นต์ 99% แต่ยังไม่มี 100% นะฉะนั้นเนี่ยจากคำใบ้ในวันนี้รวมถึงคำใบ้พิเศษ ลองคอมเมนต์มาดูผมก็อยากรู้จากคอมเมนต์เหมือนกันนะในใจผมพอจะมีแล้วแต่คราวนี้ผมจะนำเรื่องที่มีอยู่ในใจเนี่ยจริงๆตอนนี้เหลืออยู่แค่2เรื่องแต่ผมจะยังไม่บอกนะเพราะว่าโคลาโบยังไม่มาเดี๋ยวจะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆผมจะวิเคราะห์แล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปหาต้นทางเลยว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าจะใกล้เคียงได้มากที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคำใบ้เลยดีกว่านะครับ อ่ะรูปนี้นะรูปนี้ผมเอามาจากกล้องวงจรปิดที่บริษัทนะครับก็จะเห็น กระดาษคำใบ้นะตามรูปนี้ซึ่งก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับข้อ1นะมาไล่กันทีละข้อนะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ไม่ได้ดู stream ผมเมื่อคืนไม่ได้ดูไลฟ์ทางคันเมื่อคืนนะคลิปก็ไม่ได้ดูครับอาจจะมาเห็นในคลิปนี้นะครับข้อ1เนี่ยเขาใช้คำว่าค่อนข้างดังเลย ซึ่งคำว่าค่อนข้างดังต้องไปตีความมันเองทุกรอบโคลาโบมีดราม่าตลอดในคำว่าค่อนข้างดังเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะดังในแบบไหนเอาเป็นว่าค่อนข้างดังนะครับแล้วก็มีหลายซีซั่นคำว่ามีหลายซีซั่นผมเคยเอามาใบ้แล้วนะครับว่าคำว่ามีหลายซีซั่นเนี่ยหมายความว่ามี2ขึ้นไป นะครับมาก็คือมากกว่า1เนี่ยก็คือมีหลายซีซั่นแล้วนะฉะนั้นเนี่ยมีตั้งแต่2ซีซั่นขึ้นไปนะครับซึ่งยังไม่ได้บอกด้วยว่าสมมติมี2ซีซั่นเนี่ยไอซีซั่น2จบหรือยังหรือว่ายังดำเนินอยู่เราเป็นว่ามันมีมากกว่า1ซีซั่นแล้วนะนะครับ ต่อมาครับตัวละครหลักไม่ได้มีแค่ผู้ชาย พอมีคำนี้ปุ๊บเนี่ยเขาใช้คำว่าตัวละครหลักไม่ได้มีแค่ผู้ชายหมายความว่าผู้หญิงก็เป็นตัวละครหลักด้วยเหรอผมต้องบอกก่อนนะว่าจากคำใบ้ที่ผมทำมาเนี่ย 100% ไม่มีการบิดแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการตีความเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับว่าถ้าเกิดตีความถูกก็เป๊ะนะอันนี้คือเขาบอกว่าตัวละครหลักไม่ได้มีแค่ผู้ชายแสดงว่าเฮ้ยตัวละครหลักก็ต้องมีผู้หญิงด้วยเหรอนะครับโหแบบนี้น่าสนใจนะต่อมาครับการต่อสู้แบบแฟนตาซีตรงนี้ถือว่าเป็นดราม่าอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไป search หาด้วยคำว่าต่อสู้แบบแฟนตาซีมันอาจจะไม่ขึ้นเรื่องนี้หรือเราไป search หาอีกแบบนึงอาจจะขึ้นว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็ต่อสู้แฟนตาซีนะเอาเป็นว่าภาพรวมถ้าเนื้อหามีการต่อสู้แล้วแบบเอ้ยแฟนตาซีมีความหลากหลายแต่งตัวแปลกๆแหวกแนวอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นต่อสู้แบบแฟนตาซีทั้งหมดเลยเอาเป็นเหมาหมดเลยนะถ้าต่อสู้แฟนตาซีก็คืออัดทุกเรื่องครับถือว่าต่อสู้เป็นแนวแฟนตาซีกันหมดนะครับเพราะว่า สมมติดราก้อนบอลอย่างเงี้ยโอ้โหปล่อยพลังแต่งตัวแปลกประหลาดมันก็แฟนตาซีเหมือนกันฉะนั้นข้อนี้ถือว่าเหมาหมดเลยครับว่าทุกเรื่องที่เป็นต่อสู้แฟนตาซีได้หมดนะครับ ต่อมาครับมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก คือ เอาจริงนะแนวต่อสู้มันก็ทุกเรื่องแหละมันก็ต้องมีนะตัวดีตัวร้ายแต่ว่ารายละเอียดเชิงลึกตรงนี้ต้องไปแกะเอาเองว่าแบบเฮ้ยเนื้อหาของอนิเมะเรื่องนั้นๆต้องบอกก่อนนะเป็นอนิเมะนะครับอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยมันแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยศัตรูตัวดีตัวร้ายมันก็คือแบ่งแยกอยู่แล้วนะก็เลยคิดว่าข้อนี้มันน่าจะมีคำนิยามเชิงลึกไปมากกว่านี้อีก นะครับ ต่อมาครับตัวละครสำคัญมีผมสีส้มด้วยแล้วก็มีผมสีขาวไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคนละตัวนะส้มก็คือส้มเลยครับซึ่งในเกม Ranger เราก็เห็นแล้วว่าอันไหนหัวส้มก็คือหัวส้มนะสีขาวก็คือขาวนะครับก็ ใช้คำว่าตัวละครสำคัญด้วยอันนี้คือเรียกได้ว่าน่าจะพอตัดตัวเลือกได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับพลังของแต่ละตัวละครเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวคือส่วนใหญ่ก็จะประมาณนั้นน่ะนะการต่อสู้เนี่ยแนวต่อสู้เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีท่าพิเศษเป็นเฉพาะตัวอันนี้ก็จะเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ค่อยรู้มากนักเท่าไหร่นะครับต่อมาครับมีตัวละครบางส่วนที่ไม่ใช่มนุษย์อันนี้ก็ยากเหมือนกันเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์มีสัตว์ก็มีปีศาจมีอสูรนะครับ มียักษ์มีมารโอ้โห ก็ยากอยู่ถือว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับต่อมาครับมีตัวละครที่มีรูปลักษณ์ค่อนข้างแก่อันนี้ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นตัวละครหลักหรือเปล่านะครับก็มีรูปลักษณ์ค่อนข้างแก่ก็ไปตีความได้เลยอาจจะผมขาวมีหนวดมีเครา หน้าเหี่ยวหน้าย่นอันนี้ไม่รู้เพราะคำว่าแก่ในที่นี้คือมองแล้วแบบบางคนอาจจะดูแบบไม่แก่ก็ได้อันนี้แล้วแต่มุมมองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะช่วยแต่ว่าแต่ละเรื่องมันต้องมีตัวละครที่มีลักษณะนี้ไหมมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสุดท้ายข้อเนี้ย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเหมือนไม่ช่วยแต่พอสุดท้ายปุ๊บเราเหลือเรื่องที่แบบคิดว่าน่าจะใช่เนี่ยมันก็เลยทำให้คิดว่าข้อนี้ค่อนข้างจะช่วยเยอะนะครับก็คือคัตสึยุกิโคนิชินะครับให้เสียงพากย์คนนี้เขาเป็นนักพากย์ของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะดังนะครับซึ่งถ้าไป search หาโอ้โหเขาพากย์เป็นร้อยเรื่องจริงๆพากย์เป็นร้อยเรื่องจริงๆนะมันก็เลยเรียกได้ว่าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ช่วยแต่พอเราตัดเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยมันเหลือน้อยลงนะครับวันนี้ผมนำรูปตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะมีอีกหลายเรื่องต้องบอกก่อนแต่ว่าเราจะเน้นเรื่องที่คิดว่าเฮ้ยน่าจะพอรู้จักกันน่าจะใช้คำว่าค่อนข้างดังได้อาจจะมีเรื่องที่ตกหล่นนะเพราะว่าน้องๆบางคนจะบอกว่าพี่เรื่องนี้ก็ดังนะเรื่องนั้นก็ดังเรื่องนู้นก็ดังอาจจะตกหล่นอันนี้กราบขออภัยมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเฮ้ยเขาก็พากย์เรื่องนี้ทุกคนนะพิมพ์ได้เลยต้องบอกด้วยนะครับผมอยากได้ข้อมูลบอกว่าพี่เรื่องนี้เรื่อง ABC เขาพากย์ตัวละครBCD อะไรประมาณนี้ผมจะได้รู้ข้อมูลว่าเฮ้ยมันก็มีเรื่องนี้อยู่นะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับบางตัวละครไม่ได้อยู่ในรูปนี้แต่ผมไปดูจากข้อมูลอื่นๆมานะครับตามนี้นะครับ เลซัสเดเยอร์นะครับจาก Fairy Tail นะครับอายุจาก Blue Lock นะครับ ชูเฮฮิสกิจากบีดโอ้โหเรื่องนี้คือเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะแล้วก็เฮราเคิลนะครับจาก Record of Ragnarok คนชนเทพอันนี้ก็ตัวเต็งอยู่เหมือนกันอันนี้หมายถึงเรื่องนะอันต่อมาครับอูซุยครับอูซุยครับจาก Demon Slayer ก็คือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับอาทาเครุจาก Fire Force นะครับดิอาโวโรนะครับจากโจโจ้ภาค5นะครับแล้วก็อามาดิมารุ อามิดามารุนะครับอามิดามารุจากชาแมนคิงนะครับแล้วก็ คูทาโร่นะครับคูทาโร่จากโตเกียวกูลนะครับแล้วก็ เวอร์มิเลียนครับจากแบล็คโคเวอร์นะครับเดฟัสจากเจ็ดบาปนะครับแล้วก็ซาวโชจากวันพีซอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะส่วนใหญ่คือจะเลือกเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยน่าจะรู้จักกันแล้วก็น่าจะค่อนข้างดังนะครับ คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเฮ้ยเรื่องไหนที่มันดูจะใกล้เคียงได้มากที่สุดนะครับอ่ะเบื้องต้นนะผมบอกก่อนนะคือใครติดตามผมมานานจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เรามักจะให้ตัดเป็นเบอร์ต้นๆไปเลยหมายถึงในปีนี้ก่อนนะรวมถึงกุมภาพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่ากุมภาพันธ์เนี่ยดีลไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยดีลโคลาโบก็จะขยับไปเรื่อยๆเมษามิถุนาครับเพราะว่าโคลาโบจะมาในเดือนเลขคู่นะครับแพนซีซั่น10เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยใครเล่นเกมนี้อยู่กันยาวๆเลยนะครับคือผมจะบอกตลอดนะครับว่าอนิเมะนะครับที่จะมา collab เนี่ยคือเกิดได้ทุกเรื่องบอกก่อนเลยครับว่าสามารถเกิดได้ทุกเรื่องจริงๆไม่มีข้อยกเว้นแต่ข้อมีดิมีต้องใช้ว่ามีข้อยกเว้นคือมันมีเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับ หนึ่งคือมันแพงไอ้ดังไม่ดังเนี่ยดังระดับสูงแค่ไหนเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ราคาหรอกหรือบางที เขาดังไปนานแล้วราคาลดลงมาแล้วต่อรองได้อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะครับคือเรื่องไม่ว่าดังขนาดไหนถ้าวันหนึ่งเนี่ยความดังเขาลดลงหรือว่าเขาแบบพร้อมที่จะเอามา collab กับเกมต่างๆมันก็ได้หมดมันจะอาจจะมีแค่เรื่องที่แบบว่า หนึ่งคือแพงมากจริงๆแม้ว่าจะเอาเกมค่ายลายเกมอื่นไปช่วยหารก็อาจจะยังไม่ไหวนะครับต่อมาคือเขาไม่พร้อมที่จะ collab เลยหรือ collab ปีนึงเนี่ยอาจจะเกิดแค่ครั้งสองครั้งนะครับคือบางเรื่องเนี่ยผมพูดไปแล้วแต่ว่าขอไม่เอ่ยชื่อเกมคือมีเอ่ยไปแล้วคือบางเกมเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ตัวเต็มเขาเรียกว่า เหมือนรอบซื้อเขาไปซื้อผ่านเอเจนซี่มันก็เลยได้ในราคาที่ถูกแต่ของค่ายไลน์เนี่ยเวลาเขาซื้อเขาไม่รอบซื้อแบบนี้เขาต้องซื้อแบบไปเข้าหาบริษัทโดยตรงฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเลยจะสูงมากๆนะครับผมไม่บอกตัวเลขแล้วกันแต่ว่ามันสูงมากๆเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยในหลายๆเรื่องเช่นดราก้อนบอล วันพีซ นารูโตะนะครับดาบพิฆาตอสูรพวกเนี้ยแปะเอาไว้เลยอาจจะมีอีกสักสองสามเรื่องแต่ก็ไม่แน่ดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เอ่ยมาอาจจะมาได้ในอนาคตอย่างที่บอกในเงื่อนไขที่บอกนะพร้อมลดราคาพร้อมจะมา collab พร้อมจะ collab เพิ่มมากขึ้นพวกนี้มาได้หมดแต่นะตอนนี้ที่เราคุยกันจนถึงกุมภาเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่มาแน่นอนบอกเลยว่าไม่มาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับอย่างวันพีซกับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยใครจะไปรู้ว่า Rate ราคาเนี่ยแทบจะเท่ากันแล้วทั้งที่ดาบพิฆาตเนี่ยเพิ่งจะมาใหม่ๆเพิ่งจะดังใหม่ๆแต่อย่างที่บอกไงว่า มันช่วงกำลังขึ้นนะราคาเขาเลยค่อนข้างจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็เก่าและราคาก็เริ่มจะลงมาบ้างเนี่ยแบบนี้ไม่มาให้ตัดทิ้งไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมาก็ถือว่าแบบ ตกใจเพราะว่าข้อมูลที่ผมได้มาจะไม่มีประมาณนี้โอเคมาดูเรื่องที่ คนวิเคราะห์กันแล้วมีโอกาสว่า มันจะใช่นะอันนี้ผมจะไม่ตัดออกนะครับในแต่เรื่องหนึ่งนะครับ บลีดดังนะน้องๆยุคนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับในยุคผมนี่ถือว่าดังมากๆคือมันค่อนข้างจะมีมาตั้งนานแล้วนะครับเป็นมังงะนานๆแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ถือว่า มีภาคใหม่ไหมไอมหาสงครามอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคนได้แกะมาทีละข้อก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆต้องบอกก่อนนะมันจะยังไม่มีเรื่องไหนที่ 100% นะมีแต่แบบใกล้เคียงมากๆหรือแบบอาจจะพลาดสักหนึ่งข้อหรือไอ้จุดที่พลาดเนี่ยจริงๆมันก็คืออยู่ในช้อยนั่นแหละแต่เราอาจจะแบบนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงนะต่อมาครับ Record of Ragnarok มหาศึกคนทนเทพมาได้นะไม่ใช่มาไม่ได้นะนะครับอย่างที่บอกครับว่าคำนิยามในรอบนี้ไม่ได้มีคำว่าเก่าหรือใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาปุ๊บมันอาจจะเป็นตัวละครใหม่หมดเลยก็มีความเป็นไปได้นะครับดูแล้วเนี่ยก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับเมื่ออ่านดูนะต่อมาครับชาแมนคิงนะครับ ชาแมนคิงเนี่ยผมขออนุญาตเอามาแปะเอาไว้ด้วยความที่ว่าชาแมนคิงภาคใหม่เนี่ยภาคลูกของแอนนากับโยเนี่ยยังไม่ได้ฉายแต่ตรงเนี้ยผมแอบติดเอาไว้ตรงที่ว่าชาแมนคิงก็มีการพากย์ อามิดามารุนะครับผมขาวด้วยนะครับมีการพากย์นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโดยคำใบ้เนี่ยมันก็ตรงได้หลายข้ออยู่เหมือนกันแล้วข้อมูลที่ผมเคยบอกว่า ชาแมนคิงเคยถูกสลับตัวกับบากิเพื่อที่จะไปรับนะครับแพท9ดาวฉะนั้นเนี่ยชาแมนคิงผมก็เลยแอบกลัวว่ามันอาจจะกลับมาไหม นะครับแต่ว่ากลับมาภาคใหม่มันยังไม่มีไง ภาคใหม่ยังไม่มีนะก็เลยคิดว่าจะเอากลับมาทำไมวะตรงนี้ไม่อยากให้มาแต่แปะเอาไว้ก่อนเผื่อมันมาแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ขอให้ไม่มา ขอให้มานะเรื่องนี้ผม มันผ่านดราม่าไปแล้วไงก็เลยแบบไม่อยากให้มาครับต่อมาครับโจโจ้นะครับโจโจ้นะครับก็ มีความน่าสนใจอ่ะเมื่อดูเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าถูกหลายเรื่องนะครับถูกหลายข้อนะแล้วก็ Fairy Tail เพิ่งได้บอกไปเหมือนกันว่าเฮ้ย Fairy Tail ก็มีความน่าสนใจนะมีภาคFinal Series นะครับมีอะไรที่ถือว่าเฮ้ยค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแล้วก็ต่อมาครับ Black Clover นะครับอันนี้ผมใช้รูปแปะอันเดิมแปะก่อนนะ Black Clover นะครับ Black Clover ก็ถือว่าถูกหลายเรื่องถูกหลายจุดอยู่เหมือนกัน ครับ Vermilion ก็มีการพากย์อยู่จริงนะนู่นนี่นั่นรายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างตรงครับส่วนสุดท้ายเรื่องที่ผมก็ขออนุญาตเอาติดเข้ามาเพราะว่าเมื่อไปดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็เข้าข่ายได้อยู่นะแม้ว่าข้อมูลที่ผมบอกว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องเก่ากลับมาเนี่ยมันจะอยู่ในรอบ2ปีที่ผ่านมาแต่ผมขอติดเรื่องนี้เข้ามาด้วยก็คือ7บาป เขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เมื่อเอาไปไล่ดูเนี่ยเฮ้ยมันค่อนข้างจะใช่นะครับอ่ะซึ่งนะ คำใบ้พิเศษอันนี้ลุงยุทธให้มาเป็นพิเศษนะเพราะว่าไอ้9ข้อเนี่ยเป็น9ข้อที่เราเห็นกันในไลฟ์นะครับแต่อันนี้คือจะเป็นเรื่องที่สมมติเวลาผมไปผมก็จะไปแอบถามแบบนี้แต่รอบนี้ผมไม่ได้ไปไงผมก็เลยไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ผมก็จะมีแค่ข้อมูลเก่าๆนะครับแต่ว่าข้อมูลหน้างานเนี่ยมันจะต้องมีการหลอกถามคือทุกคนเนี่ยได้หลักสูตรจาก TKrangers ไปพอสมควรนะครับว่าหลอกถาม ดูสีหน้าแววตานะครับใครมีทักษะการหลอกถามได้เก่งที่สุดแล้วก็จับสีหน้าแววตาได้เก่งที่สุดก็มีโอกาสจะได้คำตอบที่ดีแต่ก็ไม่ได้การันตีนะเพราะว่ายุคปัจจุบันเหมือนเขารู้แล้วนะครับว่าไอ้แบบตกใจคือแกล้งตกใจหรือแบบแววตาว่างเปล่าคือไม่รู้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นมันเป็นทริคนะของ creator ที่เวลาจะไปถามข้อมูลพิเศษที่แบบเขาไม่ได้บอกนะอย่างรอบนี้ไม่ได้มีการเฉลยนะก็ยังถือว่าไม่ได้ 100% นะครับอ่ะโอเคครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ข้อมูลนี้ นะครับข้อมูลนี้นะครับเขาบอกว่าใน Netflix ดูได้ใน Netflix นะใน Netflix เนี่ย กำลังฉายภาคใหม่อยู่แล้วภาคเก่า ก่อนที่จะเป็นภาคใหม่ที่ฉายอยู่เนี่ยเพิ่งจะจบไปไม่นาน ถ้าคำใบ้ข้อนี้นะครับไม่ได้โดนบิดนะต้องบอกก่อนนะไม่ได้โดนบิดไม่ได้บิดจากลุงนะลุงเขาถามมาจริงๆครับถ้าไม่ได้โดนบิดจากทีมงานเนี่ยไอ้คำใบ้เนี้ยผมใช้คำว่าแทบจะไปถึงเฉลยได้อยู่เหมือนกันซึ่งมันเหลือ3เรื่องผมยังไม่บอกในนี้แล้วกันเดี๋ยวจะค่อยแกะไปทีละคลิปทีละคลิปแล้วกันนะในส่วนของคลิปคำใบ้นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดอยู่เหมือนกันครับว่าใน Netflix เนี่ยกำลังฉายภาคใหม่อยู่นะครับแล้วก็ภาคเก่าเพิ่งจบไปไม่นาน ลองดูแล้วกันนะว่าจากคำใบ้นี้นะครับมันจะ ไปสู่ โคลาโบนะครับของเดือนตุลาคมหรือเปล่านะครับที่จะมาในวันที่ 26 นะครับอ่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกยังไม่มีใครรู้ 100% นะเต็มที่ก็ 99% นะหรือแบบเฮ้ยมันยังแบบพลิกล็อกได้อีกไหมจริงๆเนี่ยมีนอกเหนือจากนี้อีกนะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมัน หนึ่งไม่ได้ดังเท่าไหร่คือดูจากคำใบ้น่ะตรงเกือบหมดทุกข้ออยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดังเท่าไหร่หรือผมอาจจะพลาดเองว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันคือดังนะแต่ว่าขอแยกเอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันซึ่งได้เคยบอกไปแล้วแหละว่ามันก็มีอยู่เหมือนกันนะแต่เบื้องต้นเอาไปดูตามนี้คำใบ้9ข้อครับรวมถึงคำใบ้พิเศษนะครับว่ามันไปตรงกับเรื่องอะไรมาบอกนิดนึงครับว่าเป็นเรื่องนี้นะครับไอ้เจ้าคัตสึยุกิโคนิชิเนี่ยภาคอะไรนะครับภาคตัวละครอะไรนะครับแล้วก็จาก9ข้อเอา8ข้อตัด9ไปเพราะว่าเขาภาคอะไรเนี่ยก็ดูว่าแบบเฮ้ยมันตรงกับอะไรบ้าง มีหลายซีซั่นตัวละครหลักไม่ได้มีแค่ผู้ชายก็คือมีผู้หญิงผู้หญิงคือใครบางเรื่องเนี่ยผู้หญิงเขาเราก็ไม่รู้ว่ามันสำคัญไหมบางเรื่องคือมันมีแต่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยถือว่าเป็นตัวละครหลักไหมนะครับสีผมสีส้มคือใครผมสีขาวคือใครนะครับแบ่งพรรคแบ่งพวกเนื้อหาเป็นยังไง ไอต่อสู้แฟนตาซีผมใช้คำว่าตัดทิ้งไปเลยนะถือว่าแบบถูกได้หมดทุกข้อไปเลยกันนะครับแล้วก็ตัวละครที่ดูค่อนข้างแก่คือตัวอะไรมาคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงนะสำหรับคนที่หาข้อมูลมาแบบเน็ตๆแล้วผมจะเอาทุกข้อมูลไปแกะต่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับใครที่ Ruby นะครับตั๋วกาชาหมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะร้านลุงมีรับบริการพิเศษเรียกได้ว่าใครที่เป็น Android แล้วแบบอาจจะไม่ได้เติมแล้วเพราะว่า Android ลุงบอกว่าอาจจะไม่มีการทำโปรโมชั่นราคาถูกได้อีกแล้วนะครับก็จะเป็น iOS ล้วนๆนะ Android ก็ต้องมาเติมด้วย iOS แล้วนะครับฝากลุงรับบริการนะกดรับ Ruby ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อแพ็กเกจต่างๆเนี่ย Ruby กดรับไม่ได้ให้ลุงกดรับได้นะหรือเติม Ruby ล้วนๆครับไปเปิดกาชา Ranger เปิดกาชาเกียร์นะครับฝากลุงเปิดกาชาได้เลยทักแชทไปที่ร้านลุงเลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะนะครับข่าวสารโคลาโบก็ต้องติดตามที่ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจลุงนะทักแชทไปที่เพจลุงได้เลยครับอยากจะเติมอะไรก็รีบจัดนะแพ็คของเดือนนี้เติมได้เลยนะเติมได้ถึงก่อนมันหมดไปดูแพ็คก่อนนะครับว่าแพ็คเนี่ยเวลามันหมดเท่าไหร่ซื้อวันสุดท้ายทันก็พอครับที่เหลือเนี่ยทำภารกิจในแพ็คให้ครบก็สามารถที่จะกดรับครบนะครับส่วนเดือนหน้าก็เดี๋ยวแพ็คที่เป็นแพ็คของรายเดือนเนี่ยมามันก็จะมาอีกนะไม่ใช่ว่าไม่มานะสามารถที่จะเติมได้นะครับก็ไปตามลิงก์ได้เลยครับที่ร้านลุงยุทธ Channel นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ